ครับ
ถูกเยอะไหมครับ
ถือบ่หลายครับเพราะว่า
ฝันแบบไหนครับฝันแบบไหนครับ
ฝันว่านอนอยู่ฝันว่ามีคนมาบอกนะครับ
นอนใส่ครับ
นอนอยู่หน้ารถตอนไปล่อลงของนะครับ
อืมครับ
ตอนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฝันว่ามีผู้ชายเพิ่นมาบอกเพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นเขียนให้ใส่กระดาษให้นะครับ
โอ้ครับ
มีงวดที่แล้วมันบอกครับ
ครับงวดที่แล้ว
เขียนให้
แต่ว่าก็
ครับ
ถือบ่หลายดอกไอ้เขียนในหกหกห้า
มา
อืมแสดงว่า
แต่ก็ถือบ่หลายเพราะว่าบ่ค่อยซื้อเลขบ่ได้นะครับ
เนาะ
ครับขับรถล่องบ่ครับ
ครับรถแล่นในในกรุงเทพนะครับ
พ่อเหมือนพ่อเหมือน
ขับรถพ่วง
อืมเทรลเลอร์
แล่นก็บ่ได้แล่นไกลแล่นระยองมาในกรุงเทพนะครับ
อืม
ก็เลยจอดรอลงของสิก็เลยฝันนะครับ
ครับ
มีมีคนมาบอก
ครับมีคนมาบอกเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้นะ
เอามามาเขียนใส่กระดาษให้เลย
ครับวันนี้มันก็เขียนใส่กระดาษให้คือเก่าหั่นล่ะ
อ้าวฝันต่องวด
โอ้ ตัวใดครับ ครับ
มาจากงวดแล้วครับในความฝันนะครับ
ผมผมก็ฝันมาสองงวดนะครับ
อืม
ส่วนมากนี่ครับรถล่องนะครับจอดน้ำตามทางตามป่ามาครับหรือว่าตามแบบใดครับ
ก็บางเที่ยก็นอนน้ำข้างทางครับไหวบ่ไหวก็นอนน้ำข้างทางแต่ระยะทางก็บ่ไกลปานใดนะครับร้อยกว่าโลจังซี่นะครับ ว่ารับของเดินสินะครับ
ที่ว่าเพิ่นบอกหกหกห้านี่เพิ่นกระซิบบอกหูแล้วเพิ่นมาบอกจังไหนนะครับ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษ
โอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษ
ครับมันเขียนใส่กระดาษ ครับก็เลยมาปีเบิ่งว่าเออคันมีโชคนำเฮ็ดบุญนำเลยคิดว่านี่นะครับ
ครับ
เพิ่นเป็นคนเก่านั่นบ่ครับที่มา
เก่าครับ
คนเก่าเก่านี่บ่
คนเก่าครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
แกหรือเปล่าคะ
ก็อายุหลายแล้วครับคนแก่แก่แล้ว
ถึงวันนี้เพิ่นเขียนใส่ตัวใดล่ะคุณพ่อ
เพิ่นเขียนใส่เพิ่นเขียนใส่ให้นั่นแปดเก้าศูนย์ครับ
แปดเก้าศูนย์
เพราะว่าขึ้นมานอนอยู่บ้านกับฝันตัว ขึ้นมานอนอยู่บ้าน
แสดงว่างวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ
ครับวันที่สาม
งวดที่สามก็คือสามให้แปด
ทะเบียน
เก้าศูนย์เนาะ
ครับแปด
มีสองตัวบ่
สองตัวก็มีไอ้ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ
ห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์
ครับหนึ่งหนึ่งครับ
เอาเครื่องปิ้นเฮาอยู่ใดล่ะ ให้คุณพ่อแน่
ฝันมันก็ฝันบ่ได้นี่ปานใดนะมันก็ของเมื่อก่อนนี่นะ
ฝันนานแล้วไปครับนี่
ฝันว่างขึ้นมาแต่ไอ้กรุงเทพนี่ครับ ได้สอง
ขึ้นบ้าน
สองมือ
เพิ่นก็บอกสู้แม่ล่างฟังเลย
ครับผม
มาอยู่บ้านนี่เพิ่นก็นำมาเข้าฝันอีกบ่
ครับเพิ่นนำมาบอกอีก
ฝันว่าจังไหนครับเพิ่นมา
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษให้คือเก่า
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังแน่
บ่บ่ได้บอกมากก็มายืนนี่ก็ยืนใส่ให้ผมก็เลยได้ความฝันก็บอกว่าถ้ามีโชคนำก็เฮ็ดบุญให้คือเก่าว่า
อืม
ศูนย์เก้าศูนย์
เอาได้ละเบอร์โทร
แปดเก้าศูนย์ได้อย่างเพิ่นเบิ่ง
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
ผมผมเสียงข่อยครับ ผมขอเสียงดัง ๆ นะ เอา
แปดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
อืม
แปด
กระชับมาให้อีกจักหน่อยหนึงครับ
แปดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
มากตัวใดหลายกว่าหมู่
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ มักสามตัวเลย
ครับ
เป็นได้ใด
ก็ให้อิหยังก่อ
ขั้นถูกก็ให้รวยไปเลยนะครับ
โอ้นี่ครับสโลแกน
เมียนภาษาลาวเมียนเมียน
หอมอเอีย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดจบละ
พ่อเมียนป๋าเมียน
ป๋าเมียนเลยดีกว่า
อืมป๋าเมียน
ตั้งฉายาป๋าเมียนเนาะ
ป๋าเหมียนอืม
บุรีรัมย์นะ
ป๋าเมียน